คุณพิธีกรมากครับแล้วก็กราบเรียนสื่อมวลชนและพี่น้อง ที่ เคารพทุกท่านนะครับ พรรคภูมิใจไทย ท่านย้อนกลับไปดูเมื่อ4 ปีก่อน พรรคที่กล้าพูดได้เลยว่าเสนอนโยบายหาเสียงแล้วเราทำตามที่เราพูด 1กัญชาเราพูดเราทำนะครับกัญชาเป็นพืชมหัศจรรย์ของโลกเลยก็ว่าได้ นะครับเราอาจจะถูกตีถูกโจมตีจากอะไรก็ตามแต่ท่านไม่ต้องเชื่อผม ท่านไปกด YouTube ดู กดว่านายแพทย์ประเสริฐมงคลศิริเรื่องกัญชาว่ามันท่านจะทราบเลยว่าเป็นกัญชานั้นคือพืชมหัศจรรย์ที่ถูกทางกระบวนการบริษัทยากีดกันไว้ตลอดระยะเวลา 20-30 ปีนะครับซึ่งในอดีต แพทย์แผนไทยเราแล้วเรื่องกยศพูดแล้วเราก็ทำ นะครับปัจจุบันนี้กยศก็ไม่ต้องมีคนค้ำไม่มีดอกเบี้ยนะครับกว่าจะผ่านมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแล้วเรื่องอสมแล้วนะครับเรื่องเงินเดือน 2,000 ยังไม่ทันถึงเลยครับทำก่อนนโยบายก่อนเลือกตั้งด้วยนะครับผมนี่คือภูมิใจไทยและเชื่อว่าจะราคาดีขึ้นไปเรื่อยๆนี่เป็นปีแรกของการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายนะครับเอากากอ้อยมารวมคำนวณหน่วยราคาอ้อยนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าเรากล้าท้ากับทุกพรรคได้เลยครับว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นใครเสนอนโยบายอะไรไว้แล้วทำตามที่ประชาชนพูดหรือไม่ ถ้าพรรคฝ่ายค้านเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับเขาไม่ได้เป็นและยังมีเงินกู้นอกระบบที่เราจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกู้ 50,000 บาทไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ นะครับไม่ต้องมีคนค้ำ ผ่อนคืนวันละเงิน 100,000 แต่สามารถกู้ได้ 20,000 ในจำนวนเงินนี้นะครับแล้วเรื่องเกษตรร่ำรวยยังมีเรื่องข้าว 12,000 บาทเรื่องมันสำปะหลังอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับเป็นโรคไตและอีกหลายล้านคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับเราจะมีศูนย์ฟอกไตทุกไม่เกิดค่าใช้จ่ายเกิดการเสียเวลากับบุคคลลูกหลานที่พาไปแล้วก็จะมีศูนย์ฟอกไตทุกอำเภอแล้วก็ฉายแสงมะเร็งทุกจังหวัดโดยที่ไม่ต้องเข้าไปฉายแสงในส่วนกลางในกรุงเทพอย่างเดียวนะครับเราจะมีการฉายแสงในส่วนของทุกจังหวัดสามารถดำเนินการเรื่องฉายแสงในการรักษา ลูกหลานพี่น้องพ่อแม่ของเราในเรื่องของโรคมะเร็งนะครับและพรรคภูมิใจไทยจะมีนโยบายออกมาอีกมากมายนะครับแล้วเรายืนยันว่าผมอยากให้พี่น้องทุกเขตเลือกพรรคภูมิใจไทยแล้วลองดูว่าพรรคภูมิใจไทยจะทำงานแบบไหนวันนี้ผู้สมัครเรามีท่านวีรกรถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่สุดนะครับในวงการการเมืองของนครสวรรค์จะนำเราไปสู่การพัฒนาจังหวัดอุทัยจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีและที่สำคัญจังหวัดชัยนาท วันนี้ชัยนาทอุทัยนะครับจะ นครสวรรค์จะเป็นพื้นที่จังหวัดเดียวกันในการพัฒนา เราจะมีถนนสี่เลนตั้งแต่ด้านซ้ายของตะวันตกของการขึ้น สายเอเชียขึ้นภาคเหนือ จากสุพรรณนะครับออกมาอุทัยและไปลาดยาวไปกำแพงนะครับ เป็นถนนสี่เลนที่จะเป็นการพัฒนาด้านตะวันตกเป็นการ สำรองรถที่จะขึ้นภาคเหนือนะครับ เรามีแต่การระบายรถในด้านตะวันออก แต่เราจะมีด้านตะวันตก จะทำให้พื้นที่ของนครสวรรค์อีกหลายอำเภออำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงนะครับ และจนไปถึงจังหวัดกำแพง พี่น้องประชาชนต้องได้รับการดูแลแก้ไขทุกวิกฤตนะครับพิชิตทุกปัญหา แล้วเราจะทำทุกอย่าง ในการที่จะพัฒนาเมืองนครสวรรค์อย่างเป็นระบบนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ อยากเห็นนครสวรรค์พัฒนาจริง ๆ จังๆเริ่มกันตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมที่แล้วมาก็ เราต้องเรียนว่าการเมืองนครสวรรค์ก็ไปต่างพรรคต่างรูปแบบ มันก็เลยไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับ ครับ ผมก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านเดี๋ยวพบกับท่านวีรกรคำประกอบครับผม
โดยประชาชนและเพื่อประชาชนนะครับ เป็นพรรคที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ทหารหรืออะไรทั้งสิ้น เป็นพรรคที่ สามารถสะท้อนความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาพี่น้องประชาชนคนสามัญอย่างพวกเราได้เป็นอย่างดี อยู่ในสภา 4 ปีที่ผ่านมานี้ ผลงานของพรรคภูมิใจไทย เป็นที่ประทับใจพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิด ต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับระบบสาธารณสุขของประเทศไทยได้อย่างชัดเจนการสะท้อนปัญหาต่างๆการแก้ไขปัญหาต่างๆของพรรคภูมิใจไทยทำได้อย่างรวดเร็วทันใจและพูดแล้วทำ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมต้องเรียนว่าสิ่งหนึ่งที่พี่น้องชาวนครสวรรค์ต้อง รับทราบนิดหนึ่งคือ งบประมาณใน